สวัสดีครับเรามาต่อกันที่ข้อ 11 นะครับข้อ 11 บอกว่า 276.378 บวก 246.561 สังเกตเห็นไหมครับผมจะตั้งจุดให้ตรงกันนะครับตัวเลขก็ด้านซ้ายกับด้านขวาก็ขยับไปนะครับ ขอแต่ว่า จุดให้ตรงกันโอเคบวกเลขธรรมดาครับ8บวก1ได้9 7บวก6ได้13ทด1 3บวก5ได้8ได้9ผ่านจุดใส่จุด นะครับผ่านจุดใส่จุด6บวก6ได้12ทด1 7บวก4ได้11ได้12ทด1 2บวก4เอ้ย2บวก2ได้4ได้5 522.939คำตอบคือช้อยไหนครับ ขอไข่ครับ ไม่ยากเลยนะครับบวกเลข บวกแล้วข้อต่อไปมีลบทีนี้เราก็เล็งตัวเลขก่อน เล็งตัวเลข 562.360 ลบ 421.628 ลบเลขเลยนะครับ ลบเลขเลย อันนี้ผมมองเป็น10นะครับ10ลบ8เหลือ2 10ลบ8เหลือ2นะครับ อันนี้มองเป็น5เหลือ3อันนี้มองเป็น13 13ลบ6เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ7อันนี้เหลือ1นะครับเป็น0นะครับอันนี้เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ2อันนี้เหลือ1คำตอบคือเท่าไหร่ครับ อ๋อผมลบเลขผิดนะครับเห็นไหมต้องระวังนะครับต้องระวังต้องระวัง6ลบ2ต้องได้เท่าไหร่ครับต้องได้4ครับ ต้องเอาให้ถูกต้องนะครับต้องเอาให้ถูกต้องนะครับ นักพลาดย่อมปราด <laughs> นักปราชญ์ย่อมพลาดนะครับอันนี้ต้องดูให้ดีๆนะครับตรงนี้เป็น4นะโอเค ผมรู้ได้ไงว่าผมลบผิด ผมลบแล้วผมก็เล็งช้อยไปด้วยถ้ามันไม่มีในช้อยแสดงว่าลบผิดเราก็จะตรวจสอบตรงนี้ได้ด้วยนะครับโอเคสรุปว่าข้อนี้ตอบ 140.732 ช้อยไหนครับ ช้อยขอไข่นั่นเองนะครับ ไม่ยากครับผ่านไปสำหรับข้อที่12นะครับมาข้อที่13นะครับ ข้อ13บอกว่า โอ้โจทย์ข้อนี้ค่อนข้างเสียเวลา ค่อนข้างเสียเวลานะครับ เราต้องทำการคูณกันก่อนนะครับผมคูณตรงนี้แล้วกันนะครับ 62.04 อันตัวนี้ทศนิยม2ตำแหน่งนะครับอันนี้1ตำแหน่งคำตอบของเราทศนิยมต้อง3ตำแหน่งนะครับเอา2มาบวก1นะครับ ถ้าสมมุติว่าสงสัยให้กลับไปดูคลิปก่อนนะครับ การคูณทศนิยมนะครับ คูณด้วย 37นะผมคูณเลยนะครับ7 4 28 ใส่ 8 ทด 2 7 0 ได้ 2 7 2 14 ทด 1 7 6 42 เป็น 43 3 42 ทด 1 3 0 ได้ 1 3 2 6 3 6 18 นะครับรวมได้ 8 ได้ 4 ได้ 5 ได้ 9 ได้ 2 ได้ 2 นะครับ ทีนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ 3 ตำแหน่งครับ ก็คำตอบได้เท่านี้นะครับ คำตอบ เราก็จะได้คำตอบมานะครับ เป็นเท่านี้ 229.548 ทีนี้ เราก็ต้องมาดู นะครับว่า ข้อไหนโอกาสที่มันจะถูกต้อง โอกาสที่มันจะถูกต้อง วิธีการ ผมเอากอไก่มาเช็คก่อนเลย คือจริงๆเนี่ยโจทย์พวกนี้ถือว่า ค่อนข้างซับซ้อน ซับซ้อนยังไงไม่ใช่ซับซ้อนพูดผิดต้องเป็นบอกว่าโจทย์ฆ่าเวลา ฆ่าเวลายังไงสังเกตนะครับเราได้คำตอบแล้วถูกไหมได้คำตอบตรงนี้แทนที่เราจะสามารถตอบได้ถูกไหมครับแต่เราตอบไม่ได้เราต้องมาเช็คช้อยทีละอันทีละอันทีละอัน นะครับผมขอเช็คที่กอไก่แล้วกันนะครับ เช็คยังไงกอไก่ผมจะมองเลยเป็น180 180บวกกับไอ้นี่60แล้วกันเอาง่ายๆเลข60 180บวก60 240แสดงว่ากอไก่ไม่ถูก เพราะคำตอบเราประมาณ229โอเคไหมครับ ทีนี้ เรามาเช็คที่ งองูผมจะเช็คข้อง่ายก่อนนะ งองูนะครับผมเช็คงองูก่อนงองูมา งองูเช็คยังไง อันนี้ผมจะมองเป็นสัก23แล้วกัน22กับ23ไอเนี้ย 6.9 เนี่ยเอาให้มันเป็น7เลย เกิดอะไรขึ้น7 3 21ทด1 7 2 14เป็นเท่าไหร่ครับ161 7 3 21ทด2โอเค161มันใกล้กันไหมกับ229ไม่ใกล้กันแสดงว่างองู ไม่ใช่ นะครับเรามาเช็คคอควายครับเช็คคอควายนะครับ เช็คคอควาย 76.516 คูณ3 3 6 18ทด1 3 1เป็น3เป็น4 3 5 15ทด1 3 6 18เป็น19ทด1 3 7 21เป็น22แสดงว่าคำตอบเจอแล้วครับตอบข้อคอควาย ส่วนบางคนบอกว่าอ้าวแล้วขอไข่ล่ะ ก็ลองลบดูนะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ